ครับเนื่องจากสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับถ้าช่วง ร้อนเข้าฝนนะครับ สภาวะอากาศซึ่งมีความปรวนแปรอยู่นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ท่านเป็นห่วงกับพวกเรานะครับ ได้มีการกำชับให้ช่วยกันดูแลรวมถึงการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น สภาพอากาศรวมถึงประกาศของพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมในเรื่องของ สภาพอากาศที่ปรวนแปรอาจจะมีพายุเข้าในพื้นที่แต่ละจังหวัดได้ ซึ่งในส่วนของอำเภอเองก็ได้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเอง ท่านนายกได้กรุณาช่วยกันประชาสัมพันธ์ ว่าในห่วงนี้ถึงห่วงนี้จะมีพายุฤดูร้อนหรือพายุเข้า มีฝนตกแรงยังไงก็ฝากพวกเรานะครับ ได้กรุณาช่วยกันรับฟังข่าวสารรวมถึงติดตามสำหรับในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเองนะครับ ได้กรุณาเมื่อ มีความเสียหายเกิดขึ้นจากพายุลมแรงฝนตกนะครับ ก็ให้แจ้งให้ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่ทราบเพื่อจะได้รายงานไป กลับมาที่อำเภอ แล้วก็ประสานทางท้องถิ่นแต่ละแห่งให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไปนะครับ ในส่วนของอำเภอก็มีการกำชับให้ทางท่านนายกรวมถึงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านได้กรุณาสำรวจต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่อยู่ตามบริเวณ2เส้นทางทางเส้นทางเดินรถของพวกเรานะครับ ว่าให้ช่วยกันตรวจสอบว่าถ้ามีความสูงหรือมีการเอียงเข้าสู่ถนนหรือบ้านเรือน รวมถึงจะพาดผ่านสายไฟ ให้รีบประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือท้องถิ่นเอง ให้รีบไปตัดออกซะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยความห่วงใยครับ